บักหล้าเอ้ย ทางเมืองหลวงเป็นจั่งใดแหน่น้อ พ่อเจ้าฝากมาถามว่าสิได้เมือบ้านมื้อใดล่ะหล้า ไร่นาสาโทเฮาแม่นมันสิบ่ได้กว้างขวางส่ำเมืองกรุงเทพ แต่อย่าลืมเด้ว่ามันก็เลี้ยงเฮามาจนอยู่สุขสำบายฮอดมื้อนี้ แม่ว่าพ่อเจ้าคือสิย้านกรุงเทพมันกลืนกินโตไป คือจั่งอ้ายโตที่เขาไปเฮ็ดงานในกรุงเทพแล้วบ่กลับมาบ้านอีกเลย อยู่ทางนี้แม่กับพ่อก็สำบายดี เข้าหน้าหนาวแล้ว เริ่มลงแปลงผักได้หลายอย่าง คือสิมีผักไว้กินไว้ขายหลายอยู่ดอก ปลูกซุอย่างไว้กิน กินซุอย่างที่ปลูก เหลือกินก็จั่งค่อยเก็บขาย ตามแนวพระราชดำริของพ่อหลวงของเฮา แม่สิเว้าให้ฟังลูกหล้าเอ้ย ตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาที่พ่อหลวงเสีย จนฮอดซุมื้อนี้ แม่ยังแอบเห็นพ่อเจ้าฮ้องไห้อยู่เลย มื้อคืนนี้หมู่บ้านเฮาก็มีการจุดเทียนถวายอาลัยให้พ่อหลวง ซุคนในหมู่บ้านเฮาก็พากันจุกเอิก เว้าบ่ออก น้ำตาไหลแบบบ่ฮู้โต ลุงป้าน้าอาในหมู่บ้านเฮาก็ปฏิญาณตนว่าสิตั้งใจเดินตามฮอยเท้าพ่อเรื่องเกษตรพอเพียงให้ได้ ก็พอดีกับที่ทางโรงเรียนสาธิต เพิ่นได้เข้ามาแนะแนวโครงการเครือข่ายเกษตรอินทรีย์กับตลาดโรงเรียน ให้ชาวบ้านได้เข้าร่วม เพิ่นว่าเป็นการเดินตามฮอยพระราชดำริของพ่อหลวง เพิ่นมาสอนเฮาเรื่องเกษตรอินทรีย์ การใช้ยาปราบศัตรูพืชจากธรรมชาติ มาสอนเฮาเฮ็ดบัญชีชุมชน บัญชีครัวเรือน เพิ่นเอาเมล็ดพันธุ์ปลูกมาให้ในโครงการธนาคารเมล็ดพันธุ์ จนฮอดมื้อนี้ บ้านเฮาก็เปลี่ยนไปหลายหลายลูกหล้า มีรายได้เสริมจากการปลูกพืชผัก เลี้ยงสัตว์แบบเกษตรอินทรีย์ แล้วเอาไปขายในตลาดโรงเรียนซุแลงวันศุกร์ ขายได้หลายอาทิตย์แล้ว ครอบครัวเฮาก็มีเงินเก็บหลายพันแล้วเด้อลูกหล้า คันอยากฮู้ว่าเปลี่ยนไปหลายส่ำใดก็กลับมาเบิ่งเอาเป็นหยัง มาอยู่บ้านเฮาเด้อ กลับมาอยู่เลยก็ได้ พ่อเจ้าสิได้ยิ้มได้หัวนำเขาจักเทื่อแหน่ บ่มีอดบ่มีอยากดอกลูกหล้า บ้านเฮามันเปลี่ยนไปแล้ว จดหมายฉบับนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อลูกหลา แม่คิดฮอด แม่ฮักบักหลาเด้อลูกหลาคำกลอนของแม่
ที่ผ่านมาบ่มีผู้ใดจะไปพูดถึงเกี่ยวกับการตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโครงการนี้ผมถือว่าเป็นโครงการที่ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนอยู่ในชุมชนก็ถือว่า มีกิจกรรมเฮ็ด
ก็ถือว่าดีมากค่ะ เพราะว่าทุกคนใน ชุมชนของเราก็สิได้มีการตื่นตัวหารายได้สู่ครอบครัวไหมค่ะ จากการที่เคยนอนเล่นนอนสบายๆอยู่บ้านก็หันไปปลูกผัก ปลอดสารเคมี
ตอนผมกลับมาจากกรุงเทพยังไม่รู้จะทำอะไรเลยได้มาทำเกษตร ทีนี้ทำไปแล้วไม่มีตลาดขายก็เลยได้เข้าร่วมกับตลาดโรงเรียนครับ ได้เป็นตัวแทนของชุมชน ชวนชุมชนเข้ามาขายแบบพอเพียงคือขายไป ได้น้อยๆก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เราอยู่ได้นาน
จากวันแรกที่เริ่มโครงการ จากความประสานมือร่วมแรงร่วมใจของชุมชน จากแนวทางที่เป็นแนวพระราชดำริของพ่อหลวงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง สู่แนวทางการดำเนินชีวิตของลูกๆประสบนิกรชาวไทย ลูกขอน้อมนำแนวทางในพระราชดำริมาเป็นแนวทางเดินในชีวิตลูกตลอดไป
ความสำเร็จของพวกเราไม่ใช่แค่โครงการของพวกเราประสบความสำเร็จ แต่กลับเป็นสิ่งที่ชุมชนได้ร่วมสานต่อจากโครงการ ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ คือตลาดชุมชน ความยั่งยืนที่คืนสู่ชุมชน ที่ชุมชนได้รับแรงบันดาลใจจากตลาดโรงเรียน ในการเดินตามแนวทางพระราชดำริของพ่อ